สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเปิดโลกวิศวกรรมใน EP ที่ 3 แล้วนะครับ โดยครั้งนี้จะมาในหัวข้อ Cement Production Technology นะครับ หรือว่าเทคโนโลยีในการผลิตปูนซีเมนต์นะครับ ดำเนินรายการโดยนูเนียนาโนติวเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้จะค่อนข้างใกล้ตัวมากกว่าเดิมเมื่อเทียบกับ 2 EP ที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง EP แรกจะเกี่ยวกับ ภาวะโลกร้อนแล้วก็การดักจับและการใช้ประโยชน์จากคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งค่อนข้างไกลตัวนิดนึง แต่ว่า ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ EP ที่ 2 ก็เกี่ยวกับพลาสติกแบบรวงผึ้งนะครับ ซึ่งเป็น วัสดุแบบคอมโพสิตที่ใช้พลาสติก ในการทำแกนกลางของวัสดุคอมโพสิตแล้วก็เอาไปใช้เสริมแรงในพวก การผลิตเครื่องบินหรือว่าเรือหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ซึ่งก็อาจจะไกลตัวไปนิดหนึ่งแต่ว่าถ้า สนใจก็ติดตามได้นะครับ โดยในครั้งนี้การผลิตปูนซีเมนต์ เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมาก เราจะเห็น ใกล้ๆตัวเรานะครับ อย่างบ้านแบบสมัยใหม่นะครับ ก็จะเป็นคอนกรีตที่สร้างจากคอนกรีตเนาะ ซึ่งซีเมนต์เนี่ยจะเป็นองค์ประกอบสำคัญในตัวการทำคอนกรีตเลยนะครับ เราก็จะพาไปดูกันว่าซีเมนต์เนี่ยผลิตขึ้นมาได้ยังไง มีความสำคัญยังไงบ้าง มีชนิดอะไรบ้าง แล้วก็เราก็จะไปดูกันตั้งแต่ตอนเขาทำเหมืองหินจนผลิตออกมาได้ผงปูนซีเมนต์เลยนะครับผม ก็เริ่มกันที่บทนำก่อนเลยนะครับ สำหรับบทนำก็ เริ่มกันที่ซีเมนต์คืออะไรฮะ ซีเมนต์ก็คือผงของสินแร่นะครับ ที่มีสีเทาละเอียดแล้วก็ถูกบดนะครับผม ซึ่งจะประกอบด้วยหินปูน ดินเหนียว แล้วก็ดินสอพองเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในตัวมันนะครับ มันมักถูกใช้ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างที่เป็นโครงการการก่อสร้างต่างๆ ของทางด้านวิศวกรรมโยธานะครับ ซึ่งจะเป็นทั้งพวกที่อยู่อาศัยแล้วก็ร้านค้าพาณิชย์ หรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมอะไรกันเลยนะครับผม แล้วก็มาดูกันที่ซีเมนต์กับคอนกรีต แตกต่างกันยังไงครับ หลายๆคนอาจจะสับสน ว่าคอนกรีตซีเมนต์มันอันเดียวกันหรือเปล่าหรือมันคนละอันกัน คือไม่ว่าเนี่ยสองคำนี้เราจะสามารถใช้งานสลับไปสลับมากันได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนกรีตเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยซีเมนต์เป็นองค์ประกอบของมันนะครับ โดยตัวซีเมนต์เนี่ยจะเข้าไปช่วยในการเสริมแรงแล้วก็ยึดเหนี่ยวตัวโครงสร้างของคอนกรีตเข้าด้วยกันนะครับผมให้รับแรงได้ดีขึ้นนะครับ เราก็จะมาดูประวัติความเป็นมาของตัวซีเมนต์นะครับ ตัวซีเมนต์เนี่ยจะถูกประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกในราวๆศตวรรษที่ 19 นะครับ โดยคุณโจเซฟแอปสตินนะครับ ทางซ้ายมือ โดยเขาเนี่ยได้ผสมเอาตัวหินปูนบดเข้ากับดินเหนียวนะครับ แล้วก็นำไปให้ความร้อนในเตาแก๊ส ในครัวของเขานะครับ ส่งผลให้เกิดผงที่ละเอียดที่เกิดจากการผสมของส่วนผสมที่เขาเนี่ยนำไปเผานะครับ ก็เขาก็ได้นำไปจดสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยในปีคศ 1824 นะครับ ในนามของพอร์ตแลนด์ซีเมนต์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับนวัตกรรมของคุณแอสดินเนี่ย ไม่อาจถูกจัดได้ว่าเป็นพอร์ตแลนด์ซีเมนต์จริงๆนะครับ เพราะว่าการ conversion หรือการเปลี่ยนรูปของตัว สารตั้งต้นของเขาเนี่ย เมื่อถูกการเผาไหม้เนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับ ซึ่งพอร์ตแลนด์ซีเมนต์จริงๆเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยคุณไอซิกชาลส์จอห์นสันนะครับทางขวามือของเรานะครับ โดย เขาเนี่ยเป็นผู้ที่ ผสมส่วน ผสมของพอร์ตแลนด์ซีเมนต์ขึ้นมาได้อย่างเหมาะสมนะครับราวๆปีคศ 1850 นะครับผม ต่อมานะครับก็จะมาดูว่าพอร์ตแลนด์ซีเมนต์คืออะไรนะครับ พอร์ตแลนด์ซีเมนต์เนี่ยจะมีองค์ประกอบที่สำคัญ ได้แก่ตัวแคลเซียมออกไซด์หรือว่าหินปูนนะครับ แล้วก็ทรายซิลิก้าหรือว่าเจ้าซิลิคอนไดออกไซด์แล้วก็อะลูมินาหรือว่าอลูมิเนียมออกไซด์นะครับ ซึ่ง เป็นส่วนสำคัญในการใช้ ผลิต ตัวพอร์ตแลนด์ซีเมนต์เลยนะครับ โดยเราจะสามารถนำ lime เนี่ยหรือว่าหินปูนเนี่ยมาจากวัตถุดิบที่มี ตัวหินปูนผสม อยู่นะครับ โดยจะเรียกว่า calcareous นะครับ แล้วก็จะมีออกไซด์อื่น จากวัสดุประเภท clayey หรือว่า argillaceous นะครับผม <coughs> นอกจากนี้วัสดุเสริมแรง ขอโทษครับ วัสดุเสริมอย่างทรายซิลิก้าออกไซด์ของแล้วก็พวกออกไซด์ของเหล็ก แล้วก็อลูมิเนียมไฮดรอกไซด์เนี่ยจะถูกเติมเข้ามานะครับ เพื่อให้ได้องค์ประกอบ ที่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ยิปซัมเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งวัสดุที่จำเป็นต้องมีในองค์ประกอบของตัวปูนซีเมนต์นะครับ ซึ่งจำเป็นต่อ การ เผาตัว คลิงเกอร์หรือว่าปูนเม็ดนะครับ ระหว่างการ grinding หรือว่าการบดละเอียดนะครับ เพื่อควบคุมเวลาการแข็งตัวของปูนซีเมนต์นะครับ แล้วเราก็จะมาดูประเภทนะครับ สำหรับประเภทของพอร์ตแลนด์ซีเมนต์เนี่ย มีกันหลายประเภทด้วยกันนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันมีความยืดหยุ่นในการผลิตเนาะเพื่อให้ได้องค์ประกอบทางกายภาพ หรือว่าทางเคมีตามต้องการเพื่อประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมนะครับ คือหลักๆแล้วเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 5 ประเภท ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็1ประเภทเสริม โดย จะจัดประเภทโดย American Society for Testing and Materials นะครับหรือ ASTM โดยมาตรฐานนี้จะมีชื่อว่า ASTM C 150 Standard นะครับ โดยจะมี 5 ประเภทดังนี้นะครับ ประเภทแรก Type 1 ก็คือ General Purpose ก็ใช้ทั่วไปนะครับ Type 2 ก็คือทนต่อซัลเฟตปานกลางนะครับ Type 3 ก็คือมีความแข็งแรงสูงนะครับ แล้วก็ Type 4 ก็คือทนต่อการเกิดปฏิกิริยาไฮเดรชันนะครับ ก็มีเกิดปฏิกิริยาอย่างช้าๆนะครับ แล้วก็ Type 5 นะครับ ก็คือตัวที่ทนต่อซัลเฟตสูงนะครับ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือไว้นะครับ หรือว่าแบบสีขาวก็คือองค์ประกอบเนี่ยเหมือนกับ type แรกหมดเลยครับ แต่ว่าแค่มีสีขาวนะครับ เพราะว่าปกติปูนซีเมนต์จะมีสีเทาๆนั่นเองครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมาดูกระบวนการผลิตกันนะครับ กระบวนการผลิตเนี่ยจะมี 2 ส่วนใหญ่ๆ ก็คือส่วนของ extraction and raw material processing แล้วก็ส่วนของ manufacturing process ครับเราก็จะมาดูส่วนแรกกันก่อนว่าสกัดสินแร่แล้วก็จัดการพวกวัตถุดิบกันอย่างไรบ้างนะครับ โดยส่วนของ extraction and raw material processing เนี่ยก็จะเป็นการนำเอาเราจะทำการนำเอาตัววัตถุดิบเนี่ยมาจากการทำเหมืองหินนะครับ โดยเหมืองหินเนี่ยหรือ quarrying เนี่ยก็จะมีความสำคัญในการที่จะเอาตัวองค์ประกอบที่จะใช้ในการผลิตตัวปูนซีเมนต์นะฮะ โดยปูนซีเมนต์จะต้องใช้หลักๆก็คือ lime หรือว่าพวก clay พวกอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้องมาขุดเจาะกัน คือถ้าเป็นหินแข็งเนี่ยก็อาจจะต้องใช้การสกัดที่ค่อนข้างหนักหน่วงนิดหนึ่ง หรือว่าถ้าเป็นหินอ่อนเนี่ยก็ใช้รถตัก รถขุดเจาะตักออกมาได้โดยตรงได้เลย หรือกรณีที่ถ้าเป็นแบบเป็นแหล่งของสินแร่อยู่ใต้ดินเนี่ย เราก็จะต้องไปขุดขึ้นมาอีกทีนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของการขนถ่ายวัสดุนะครับ โดยการลำเลียงวัสดุหรือขนถ่ายวัสดุเนี่ย เราก็จะทำการลำเลียงเจ้าที่ได้จากการขุดในเหมืองหินขึ้นมาเนี่ย ขนถ่ายไปยังโรงงานที่ทำการบดอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้งานทั้งรถขน รถบรรทุกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พวกรถราง conveyor หรือว่าสายพานอะไรเงี้ยครับ หรือรวมถึงเชือกขึงอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ในการขนถ่ายเจ้าวัสดุนี้ไปยังโรงงานที่ใช้ในการบดต่อไปนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยวัตถุดิบของเราเนี่ยหรือว่าเจ้า raw material ของเราเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่เปียกหรือว่าลักษณะเป็น slurry ก็คือแบบกึ่งกึ่งแข็งกึ่งเหลวอะไรเงี้ยครับก็อาจจะใช้พวกท่อในการลำเลียงก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุป 2 กระบวนการที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ โดยส่วนของ quarrying หรือว่าทำเหมืองหินนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เราไปขุดกันมาเลยนะฮะ แล้วก็ขนถ่ายมาบางครั้งเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามัน สินแร่ที่หรือวัตถุดิบอะไรก็ตามเนี่ยที่เราไปทำเหมืองหินมา มันมีขนาดใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็อาจจะไปบดกันก่อนนะฮะ2รอบ แล้วก็ขนถ่าย ผ่าน ทางกระบวนการ material handling อีกทีหนึ่งก็ เพื่อให้มันง่ายต่อการบดที่มีขนาดเล็กๆลงไปอีกก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่ ตัว limestone ของเราเนี่ยมันมีหินปูนเป็นองค์ประกอบอยู่ค่อนข้างน้อย หรือว่า ต้องการที่จะเพิ่มตัวประสิทธิภาพอะไรของมัน แล้วก็กำจัดพวกสารส่วนเกินอย่างซิลิก้าหรืออะลูมินาออกนะครับ เพื่อให้ได้ limestone ที่เยอะขึ้น กระบวนการนี้เรียกว่า flotation นะครับ อันนี้สามารถไปอ่านเพิ่มเติมกันได้อีกทีนะครับ ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างใช้ราคามีต้นทุนในการดำเนินการค่อนข้างสูง แล้วก็จะใช้ในกรณีที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้เท่านั้นจำเป็นต้องใช้จริงๆอะไรเงี้ยนะครับ เข้ามาสู่ส่วนของกระบวนการผลิต เจ้าปูนซีเมนต์นะครับ หลังจากเราเอาสินแร่มา เข้ากระบวนการ บดแล้วนะครับ ก็จะมีอีก 4 กระบวนการหลักๆเลย บวกอีก 1 กระบวนการครับที่ อาจจะมองข้ามไปนิดหน่อยเนาะ กระบวนการแรกก็คือเราก็จะไปบดละเอียดเจ้าตัว raw material เนี่ยที่ได้จากการทำเหมืองหินเนี่ยที่จะถูก handling มาที่โรงงานนะครับ แล้วก็จะมาบดให้มันเล็กลงอีกทีหนึ่ง แล้วก็เข้าไป ผสมกันนะครับ ให้มันได้สัดส่วนที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็นำไปเผา เจ้าตัวสารผสมเนี่ยในเตาเผาอีกทีนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเอาสิ่งที่ได้จากเตาเผามาเนี่ย ที่เรียกว่า clinker หรือว่าเจ้าปูนเม็ดเนี่ยไปบดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปใส่ยิปซัมด้วยนะครับ เพื่อที่จะใช้ control ในการเซตตัว หรือว่าการแข็งตัวของเจ้าซีเมนต์นะครับ อย่างที่กล่าวไปในตอนแรก แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ การจัดเก็บการ ทำบรรจุภัณฑ์และการกระจายนะครับผม อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ มาดูส่วนแรกก่อนนะครับ ส่วนแรกก็คือการบด เจ้าตัว สาร raw material ที่เราได้มาจาก ที่ โอนถ่ายมาจากเหมืองหินนะครับ ผ่านทาง handling มาเนาะ ผ่านทาง conveyor หรือว่าอะไรก็ตามลำเลียงมานะครับ มาที่โรงบดก่อน โดยจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือกระบวนการแบบเปียกกับแบบแห้งนะครับ dry process ก็คือแบบแห้ง wet process ก็คือแบบเปียกนะครับ มันก็จะต่างกันใน detail นิดนึง ก็ลองมาดูนะครับ ก็ สำหรับแบบแห้งเนี่ย ก็จะนำเข้าตัววัตถุดิบเข้ามาเนี่ย ก็จะมี 4 ตัวดังนี้ก็มี limestone มี sand มี clay มี iron ore หรือว่าแร่เหล็กนะ ก็มาผสมมา ผสมกันให้ได้สัดส่วนนะครับ แล้วก็นำขึ้นไปผ่านทาง conveyor ทาง belt อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ก็เอาไป separator ไปแยกกัน ถ้าตัวไหนที่มีขนาดใหญ่เกินไปเนี่ย มันก็จะถูกนำไปบดใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลำเลียงขึ้นมานะครับ ส่วนตัวที่ถูกบดจนละเอียดแล้วเนี่ย ก็จะถูกดูดไปด้วยไอตัว pneumatic pump หรือว่าปั๊มลมนะครับ ดูดเข้าไปเก็บไว้ในไซโลก่อนครับ เพื่อไป blend กันอีกทีไปผสมกันในขั้นตอนที่ 2 ส่วนแบบ wet นะครับ แบบ wet เนี่ยมันก็จะอยู่เราก็จะเติมน้ำเข้าไปใน ส่วนผสม 4 อย่างที่เราผสมจนได้สัดส่วนแล้วนะ ก็จะไปแยกในvibrating screen หรือว่าตะแกรงที่มันสั่นได้นะครับ ถ้าตัวไหนที่มันค่อนข้าง มีขนาดใหญ่เกินไปก็จะ เอากลับไปผ่าน grinding อีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็นำกลับมาจนกว่ามันจะละเอียดนะครับ แล้วก็จะไปเก็บไว้ใน basin basin ก็คือบ่อนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในลักษณะของ slurry หรือว่ากึ่งแข็งกึ่งเหลวนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนที่ 2 ก็เป็นส่วนของ blending นะครับ ถ้าเป็นกรณี dry process เนี่ยก็จะไปผสมกันในไซโลเลยหรือว่าไอ้ที่เก็บนะครับ ก็ ไปผสมกันเลย แต่ว่าถ้าเป็นแบบ slurry เนี่ยก็จะต้องผสมในอ่างกันก่อนนะครับ แล้วก็ปั๊มไปใส่เก็บไว้ในอ่างอีกทีเป็น storage ก่อนที่จะ นำไปใส่ในเตาเผาหรือว่า kiln ต่อไปนะครับผม มาสู่ในส่วนที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นส่วนของเตาเผานะครับ เราจะเอาไอ้เจ้า ส่วนผสมที่ผ่านการผสมมาแล้ว แล้วมีขนาดที่ต้องการมีสัดส่วนที่ได้แล้วเนี่ยมาเข้าเตาเผานะครับ เพื่อให้ได้เจ้าตัว clinker หรือว่าไอ้ปูนเม็ดนะครับผม มันก็จะมี 2 รูปแบบนะครับ ก็คือมีระบบ pre-heating กับไม่มี pre-heating นะฮะไอ้เจ้า pre-heat ที่ไม่มี pre-heat เนี่ยมันจะใช้ rotary kiln หรือว่าเจ้าเตาเผาแบบหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ ที่ค่อนข้างยาวพอสมควรแล้วก็ อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้ากรณีที่ใช้ตัว ระบบ pre-heating เนี่ยเข้ามาผสมเนี่ยจะทำให้ตัว rotary kiln หรือไอ้เตาเผาแบบหมุนได้เนี่ยมีขนาดสั้นลงนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังเพิ่ม กระบวนการ calcination หรือว่าทำให้เกิด calcinate อะไรเยอะขึ้นด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ clinker มาใช่ไหมครับ ในตัว ด้านท้ายของตัว rotary kiln เนี่ยก็มันจะมีความร้อนสูงนะครับ เราจะต้องเอาไป ลดความร้อนลงผ่านตัว cooler เพื่อให้มีอุณหภูมิต่ำลงนะครับ แล้วเราก็จะไป เก็บไว้ในไซโลอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะไปผสมกับเจ้า ยิปซัมนะครับ เพื่อให้ได้ ยิปซัมประมาณ 5%นะครับ เพื่อที่จะช่วยในการเซตตัวต่อไปเนาะ นะครับผม ต่อมานะครับ เราก็จะเอาตัว เจ้า ยิปซัมกับคลิงเกอร์หรือว่าเจ้าปูนเม็ดที่ได้จากขั้นตอนที่แล้วเนี่ยมา บดอีกรอบหนึ่งนะครับ มาบดให้มันละเอียดสุดๆเลยบดอยู่นั่นแหละบดแล้วบดอีกบดอยู่นั่นแหละ ก็ จะนำตัวที่บดเนี่ยผ่านขึ้น ตัว handling material handling เนี่ยจะเป็น พวก conveyor หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ไปเข้า air separator ก็จะไปแยกขนาด ถ้าตัวที่ขนาดใหญ่เกินก็จะกลับไป grinding ใหม่ไปบดกันใหม่นะฮะ แล้วตัวไหนละเอียดเนี่ยมันก็จะกลับไป ที่มันก็จะเดินทางไปที่ตัวปั๊มนะครับ ก็เราก็จะได้ซีเมนต์ออกมาแล้วครับ ไปเก็บไว้ใน storage นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ grinding คือเราเอาตัวปูนเม็ดกับยิปซัมผสมมาแหละ แล้วก็มาบด แล้วก็เลือกขนาดขนาด ละเอียดก็เอาไปเก็บไว้ใน storage อันไหนไม่ละเอียดก็ไปบดใหม่นะฮะ เสร็จปุ๊บ มันก็จะมาส่วนของ storage packaging and distribution นะก็คือ ก็มาจัดเก็บ แล้วก็มาทำ packaging แล้วก็ขนส่งนะครับ บางทีขนส่งเนี่ย เราอาจจะขนส่งกัน โดยตรงเลย คือเอาเจ้าซีเมนต์เนี่ยเอาไปใส่ในรถบรรทุกเลย อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ ตามถนน เนี่ยเอาไปใส่ตรงๆเลย ยัดลงไปใน ตัวถังของรถบรรทุกนะครับ หรือว่าเราจะไป packaging เอาไปใส่กระสอบปุ๋ย เอ้ยไม่ใช่ครับ กระสอบปูนนะครับ แล้วก็เอาไปใส่บนรถบรรทุกก็ได้ เป็นแบบ เล็กๆน้อยๆใช้ในงานก่อสร้างอะไรที่มันไม่ใหญ่อะไรมากนี้ก็ได้ครับผม แล้วก็เจ้านี่คือส่วนของ storage นะฮะ อันนี้ก็ส่วนของ packaging and distribution นะฮะ ครับ ก็มาเข้าสู่บทสรุปกันนะครับ คือซีเมนต์เนี่ยเราก็จะทราบกันว่า มันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างมีประโยชน์พอสมควรนะครับ ในการก่อสร้าง แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าประยุกต์ใช้สร้างนู่นสร้างนี่ได้มากมายนะครับ แต่ว่า มันมีการประเมินว่าราวๆ 4-8%เนี่ยของคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูก emission ออกมา หรือว่าถูกปลดปล่อยออกมาจาก อุตสาหกรรมบ้านเรือนอะไรต่างๆเนี่ยรวมๆกันเนี่ย ก็ถือว่าเยอะนะครับ 4-8% จากอุตสาหกรรมนี้เนี่ย ซึ่งมันก็ ถูกให้จัดว่าเป็นเจ้าตัวที่ก่อให้เกิดปัญหาโลกร้อนนะครับ ซึ่งเราจะสามารถไป แก้ไข กันได้นะครับ จะมี แนวทางอยู่ดังนี้ครับ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ ในทางพลังงานนะครับ ให้ในการผลิตปูนซีเมนต์ให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานหมุนเวียน ทดแทน การใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ ซึ่งการให้ความร้อนของส่วนของเจ้า rotary kiln อะไรเงี้ย มันจะมีการใช้งานเชื้อเพลิงจากฟอสซิลนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถไปอ่านเพิ่มเติมในบทความที่เราเขียนไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งเนาะ เราก็จะเปลี่ยนเจ้าเชื้อเพลิงพวกนี้ให้เป็นพวก renewable energy พวกแบบพลังงาน ที่มันได้มาจากธรรมชาติพวก biomass หรือว่าเผา ขยะอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ แนวทางใหม่เลยก็คือ ดักจับแล้วก็กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงอาจจะใช้ประโยชน์จากมันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะคล้ายๆกับ episode แรกที่เราออกอากาศไปนะครับ เราก็มีบทความด้วยถ้าใครสนใจก็สามารถตามไปดูได้นะครับ ซึ่ง พอมามองกันดูเนี่ย ในกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์ทั้งหมดเนี่ย ส่วนที่มีปัญหาในการปลดปล่อยเจ้า greenhouse gases หรือว่าพวกแก๊สเรือนกระจกอะไรออกมามากที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของ process ที่ ในการทำปูนเม็ดนะครับ ก็ขอย้อนนิดหนึ่งก็คือ process นี้นะครับ จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มาเยอะที่สุดเลย ซึ่ง มันก็จะทำให้พวกนักวิจัยหรือว่าวิศวกรอะไรอย่างนี้พยายามมองหาแนวทางในการลดการใช้งานเจ้าตัวคลิงเกอร์หรือว่าปูนเม็ด ลดลงนะครับ หรือว่าสูตรปูนแบบใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรกันต่อไปนะครับ ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นอ้างอิงที่เราใช้ในการ ทำวิดีโอแล้วก็เขียนบทความนะครับ สามารถไปตามอ่านกันได้ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่สามารถไปหาอ่านกันเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะมี textbook เล่มหนึ่งก็คือCement Production Technology Principles and Practice โดยคุณ อัญจานคูมาชัตเตอร์จีนะครับ ผมไม่รู้อ่านถูกป่ะ น่าจะเป็นชาวอินเดียเนาะ แล้วก็ เป็นบทความอีก 3 อันนะครับ บทความที่2บทความแรกก็คือ Cement Production โดยทาง Climate Technology Center and Network นะครับ อันนี้เขาจะเขียนในมุมมองของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ สามารถไปอ่านกันได้ดูว่าเจ้า การผลิตปูนซีเมนต์เนี่ยมันส่งผล อย่างไรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็บทความที่ 3 กับ 4 เนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆกันก็คือ การผลิตปูนซีเมนต์นะครับ ซึ่งเป็นบทความในภาษาไทยก็ทาง บทความที่2เนี่ยจะเขียนโดยทาง PTT Lubricant นะฮะ ก็จะมีรูป ประกอบที่ให้ดูเข้าใจง่ายเกี่ยวกับการผลิตปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูละเอียดขึ้นหน่อยก็ดูของทาง CPAC Academy ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นผู้ผลิตโดยตรงมาเขียนให้ความรู้เลยนะครับผม ก็สุดท้ายก็ขอฝากช่อง Nano Tutor ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ คลิปไหนโดนใจ คลิปไหนถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วใครยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมนะครับ กดหน่อยนะครับ เราก็อยากให้ความรู้ที่น่าสนใจหลาย ๆ เรื่อง ไปสู่ผู้คนมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเทคโนโลยี อะไรต่างๆ รวมถึงด้านวิศวกรรม ด้านวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าการให้ความรู้สำคัญสำหรับเรานะครับ ความรู้เป็นกุญแจสู่อนาคตนะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ สามารถอ่านบทความที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาคลิปนี้ได้ทาง QR code ด้านขวาเลยนะครับผม หรือว่าจะพิมพ์ URL ข้างล่าง ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ